ใหญ่มาใส่
หนึ่ง สอง
แอคชั่น อะไรไปเลย
ไก่แจ้คู่ละ 500
อันที่เลี้ยงอีหลีเด้
เพราะว่าหลบสิลูก อุ้ย
ได้แล้ว ลูกให้ไปสิกันลูกนะ
หลบเร็วๆ หลบเร็วๆ เธอ
เอาลงแล้วจะเอาออกบ่
นี่ล่ะพ่อให้นั่นน่ะลูกเอ้ย
เฮ็ดอะไรพ่อ
ลูกจับแม่มันออก
จับแม่มันออก จับลูกมันออกได้
สี่ตัวเลย
บ่
เอ้า คือสี่สี่ เอ้า ห้า
จักตัวเท่
คือเห็นห้า
เอ้า เมียไปกินแล้วบ่
โตนบ่
อยู่ที่บ่ ที่บ่
สอง สาม สี่ ห้า
แม่นมันยังรู้วะ
บ่
เอ้า ไข่เหลือสองหน่วย มันก็เก่าหน่วยหนึ่งลูก
อ๋อ
เอาไปเยี่ยงเบิ่งใหม่ดู
บ่ได้มี
นี่บ่เบิ่งดูมันค้นบ่
มันน่าเต็มบ่ได้ นี่ในดูในโตมันน่ะบ่
ดูมันไหน
นี่ นี่ นี่
ยกโตมันขึ้น
เบ้อ โอ้ย
เจ็ดน่ะ โอ้ย มันอยู่ในโตมันโต
เจ็ด เจ็ด เจ็ด
พ่อใหญ่ล้น
เลย
เวลามันไข่แล้วมันถูก
นี่ก็ถ้าเบิ่งนี่
เฮ็ดหยังนี่
ให้แล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ครับเราอะ ปานท่านประธานเนาะ อันเมียบักดีเจภูมิเนาะ
ให้เด้อ ให้ทางไข่โคงไข่มา
อันนี้เด้อสะ
หลาย
นี่ก็เอาใบนั้นมาใส่ ใบยูคามาใส่ ซั่นบ่ได้นั่นแหละ
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปครับ
คือฮ้อนน่ะ
กล้องว่าชัดมากเลยวะ
เออ
ซูมกระดกกระดอน
เอ้ย กล้องว่าก็ชัดอยู่เด้
ชัด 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 เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปถ่ายปลาขอนอยู่ เห็นปลาขอนมึงฮะ เธอเดี๋ยว ป๊าป๊ายังไม่บันทึก